สบายดีพี่น้อง กับสบายดีและสวัสดีเด้อสุขุสุคน พี่น้องสุหม่องสุบ่อน เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามเที่ยงๆ พี่น้อง ยามอันสวย ใกล้จะเที่ยงแล้วแหละ ประมาณ 11 โมงเดี๋ยวนี้กะ แม่ต้าสิมาเอาอันเสียมจกกับอันไม้ฮาวอันลำมัน ยินเสียงแม่บ่ลุงโทรตามว่ามาเบิ่งแหน่ น้องสาวเป็นลมว่าซั่น น้องสาวลูกน้าบ่าว ว่าสิมาจกเต๊าให้เจ้ฮก มาเป็นลม เป่าน้ำเป่าในเอากันว่าซั่น กินอาหารดี
มันบ่ฮอดบ่หิวได้ซะ
เออ หากะมาแต่ทำงาน
เฮามาว่า
พี่น้อง
ไปชมดอกพริกบ่
ยังถ่ายคลิป
เออ
สบายดีพี่น้อง กำลังนั่งเฝ้าคนอยู่เดี๋ยวนี้ จ้างคนมาก็เกือบ
เกือบไปโทษ
โอ้ย
เกือบเจ้ฮกไปโทษ
หาจ้างคนมาเกือบเป็นโทษ
ก็เบิ่งว่ากองฟืนก็ท่วมเบิดที่
เป็นลม บ่แม่นเป็นลม มาเห็นกองฟืนใหญ่
ว่าได้ปกติอะ มันเป็นจังซี่ เฮาน่ะนั่นอยู่แหละ มันแบบว่ามันเป็นตึบเข้ามา แบบมันบ่เห็นฮุ่งโลดนั่น
เออ
แบบช่วยวอยไป อยากนอนไป บ่เห็นฮุ่งไป แล้วก็อ่อนอักลากลงจังซี่นั่น
เป็นเมื่อย เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ
เออ
คิดหลายแล้วมันอยาก
เฮาเป็นแนวนี้
เคยเป็นอยู่
เฮาบ่เคยเป็นจักเทื่อ
เออ
เฮาก็มาเป็นนี่
มันสิเคยบ่ ของคนบ่ค่อยกินมัน บ่หาก็สิไปเหมามันไปทำงานซ้ำดอกหมากพริก
อ้าว
เออ
เช้าก็หมู
บ่ได้ว่าเบิดหมูเป็นตัวสองโต
เที่ยงก็หมู แลงก็หมู คนในซื้อ
เฒ่าแก่เอาซื้อหมูมาขาเทื่อละโต
เออ
เบิดสองโตว่าซั่นเนาะ
กินหมูหลาย
ก็ยังกินบ่ได้อีกอะ
ก็สิกินหยังซั่นเนาะ
อยาก
ก็สิกินหยังบัดนี้ หมูเฮ็ดสู่กินแบบน่ะ เบิดหั่นก็ไก่
ไก่บ่ไก่พันธุ์เจ้า
เออ ลางเทื่อก็ไก่พันธุ์ ลางเทื่อก็ไก่ลาด
ไก่ลาดไก่พันธุ์อันเดียวกันโลด
ยินพ่อก็มีว่าไปเบิ่งแหน่ว่าซั่น เป็นลมว่าซั่น เสียงลาวฮ้องเอ้งเอ้ง ข่อยว่าลาวฮ้องหยังว่าซั่น
คุณผู้มาเก็บผักกันจังได๋ส่ำใด
จัก แม่ก็มีบัดเห็นเป็นลมบัดแล่นปุ๊บ
ไผน้อยอยู่ในเถียงนั่น จักเด้ บ่มีไผบ่มีแล้ว แตงเลยบอกว่า พุ้นไปสวนแตงพุ้น ผักนั่นหลายอยู่ว่ะ ไปเอาโลด บ่แล้ว มันใกล้อยู่นี่ว่าซั่น มาแต่มันใกล้นี่แล้วว่าซั่น ไปบ่ได้กินว่ะ
หรือว่าเขาไอ้ท่อนถามบ่ว่าเลยเอิ้นบอกว่าอย่ามาถามเฮาได้ว่าเฮามาเลยว่า เออ มันก็คิดไปนี่แหละ เว้าเนาะ เฮาบ่เคยเป็นเด้
มาก็สิไป
เออ เป็นลมลงงอดอกละอยู่
เออ อ่อน
ไผจะเป่าน้ำเอานะ
พ่อแฟบ
เขาได้เป่า เออ ของน้ำสิเบิดคุ
<laughs> ถอกใส่เฮาจนเปียกเบิดเด้ จึงได้ใส่เลยเสื้อเฮานี่
เออ
น้ำหดเอา
ของแนวเฮานุ่งโตนี้เนาะ
เป่ามันบ่ทันใจแล้วก็ถอกเบิดคุแล้ว
แล้วโตนี้นะเฮาแก้ออก โตนี้น่ะเฮาบ่ได้นุ่ง เฮาเลยนุ่งโตมันดำ โตแนวเฮาสิเก็บถ่านเลย แนวเฮาเก็บถ่าน
จักบ้าคนดีแล้วละถอกผ้าใส่เบิด
แล้วว่าเนี่ยจะว่าถอกกันโลดแล้ว
เป็นลมแล้วเป่าบ่ทัน เป่าน้ำบ่ทัน
มาได้เอาน้ำ
น้ำมาห้อยแล้วถอกผ้าใส่เบิด
เราบ่จักแนว เราก็ได้
เมียเป็นเลย
ถอกน้ำ ถอกน้ำใส่เบิดคุ
แบบตาลอยอยู่แล้วได๋ เฮาฮู้เมือ เฮาฮู้เมือ แต่ว่าเฮาอันสู้บ่ได้เด้ มันอ่อนหลักๆอยู่
เมียก็มาบ่ได้ยืนเข้าพวก
ไคแน่แล้ว
คือว่ามาเก็บอี
ไคแน่แล้ว หั้นสิไปกวดเบิ่ง
ย่านตักส่งขึ้น
ตักส่งกับไขมัน มันโลดแบบนี้แหละ กูเคยเป็น
อีหยัง
เพราะว่าอันย่านเต้าใหญ่บ่จัก
แม่น
บ่ ก็มีว่าลูกน้องเจ้ฮกย่านเต้าใหญ่บ่จัก <laughs> ย่านจกบ่แล้วบ่ว่า บ่แล้วก็มื้อนี้ก็มื้ออื่นตัวเองว่า
ย่านก็สิเป็น
เอาขี้แกบมาปกบาดพอได้
บ่ มันบ่พอนั่นนะเต้านี่เนาะ
บ่ได้ยินแต่เอิ้น เอิ้น เอิ้น บ่ได้เอิ้นหยังเลย
เพิ่นก็บ่จักไห้จัก อยากไห้อยากฮ้องเขาแล้วเอ้ย ย่านมันตายอยู่บ่จัก
โตอันโพนอยู่ในใกล้ยังบ่ได้ยินแล้วค่ะ เสียงอัดเฟือง รถอัดเฟือง
เอ้า กวดไปเอาสำมะโนครัวไปแล่น เอ้า บอกกันแล่น มันก็ตั้งยาก็คือบ่ได้บอกให้มันแล่น
มือก็ดำๆหนึ่งได้
ไปสำมะโนครัวบ่ได้น่ะ
ไป
เอ้า คือบ่ขี่รถ
ย่างลัดไปมันจะใกล้ ป้าบ่ต้องโค้ง มันเปลืองน้ำมัน แล้วย่างลัด แล่น เอา แล่นโลด
สิไปอัน
นั่นจะบอกว่ากูสั่งแล่น
หาหมอสีสว่าง
สีสว่างเขาก็เดินไป
ไปแต่ มีแต่ไปกวดเบิ่งตักส่งบ่ ตักส่งขึ้นบ่ ความดันบ่ ไปจังซั่นล่ะ
ตัวนั้นน่ะสองอย่าง
ลางเทื่อเฮาก็พักผ่อนบ่เพียงพอ เฮาแบบว่าเฮานอนเดิกบาดนี้ นอนเดิก พัดตื่นตั้งแต่ตี 3 ครึ่งมา แล้วก็นอนก็บ่หลับ
คิดฮอดผัว
จ้ะ
ทำงานพักของผัวเพิ่นอยู่บ้าน
พักผ่อนบ่เพียงพอเด้
โอ้ย คิดฮอดมันหลาย
มันบ่ได้คิด
บ่ไปนี่นะ กูก็เบิดแนวเว้า
บ่ได้เว้า
คิดฮอดมันหลาย
คิดอยาก
โอ้ย
คิดแนวใดแหละ ความคิดเจ้าของน่ะเด้อ ว่าบ่ได้อยากมาง่ายได๋ แล้วมุ้งโตนี้จังสิมาว่ะ
ทาหน้าขาวก่อน
เจ้ทาหน้าขาวก่อน
มาแล้วละมา มากับไผแน่ซะ
มาผู้เดียวนี่แหละ
เขาบ่ทันมา
เขาบ่ทันได้มา แล้วคนนี้บอกไปโตนำว่าให้มา เป็นแนวใดก็ให้มา
มายังเหลือไวว่า
แลงมาเลิกงาน
เป็นลมพี่น้องเอ้ย กลายแต่เจ้ เกือบเจ้ฮกเป็นโทษ <laughs> ฆ่าคน ฆ่าน้องสาวคาเตา <laughs> มาเห็นเตาใหญ่แล้วเป็นลม
ขาดังกับขาอยู่นี่
แล้วก็
มันเถอะ มันบ่ทันเป่าดอก ละว่าแล้วถอกเอาดีกว่า แล้วมันสิไวกว่าเป่า เป็นลมพี่น้อง เป็นลมคาเตา
โอ้ย
หากะมื้อแรกได้นี่เนาะ เพิ่นสิมา
แม่
บ่ทันได้เข้าได้
แม่มาเห็นยังอยากเป็นลมแล้ว ไป
พู้น
เขาจกเต๊ายังอยากเป็นลมก่อน
บ่ทันได้เข้าจกซะบ่ เออ แล้วไผจะเก็บอันนั้นจ้ะ
เฮานี่แหละเก็บ พ่อเพชร
ยังอยู่นอก
เออ ยังอยู่ในนอก แต่ละเทื่อได้บ่ 50 สอบบ่น่
ะ 40 ปลาย
ลูกเละสิไถเอาบ่
ไถแล้วเก็บเอาโลด
สบายอยู่ดอก
จังว่าแล้วมันสิสบายหรือบ่สบายแล้วยังบ่ทันฮู้ ฟื้นแล้วพี่น้อง ยังสิไปหาหมอกวดอาการคืนว่าซั่น คันลุกบ่ได้ก็ให้เลาเมือเอารถไถนั่น ขี่รถไถนอนไปโลด ไคกว่า
รถไถแล้ว รถจักรยังไงเนาะ
จักหน่อยไปปิ้นรถขว้างเป็นลมลงรถจักรอีก สิเฮ็ดแนวใดบาด เป็นลมอยู่ในเดิ่นยังไคเด้อเฮ้ย <laughs> สิมีน้ำถอกใส่ ไอ้เป็นลมอยู่รถจักรก็สิเฮ็ดแนวใด
ขับรถจังได๋สิคว้าสิเมีย
ไปกวดคืน
ไปแล้วมัน
กวดตั้งทรง ตอนสิเป็นมันมึนมืดเขาโลดบ่
เออ มืดตึ๊บโลดได๋
นั่นแหละกูขึ้นแฮงตอนนั้น
เออ
มืดตึ๊บแบบตาลอยไปเลยโลดแล้ว อยากนอนก็อยากนอน อ่อนอักลากโลดแล้ว เป็น
นั่นแหละคนมันสิตาย บ่เห็นบ่ ตะกี้เนาะ มันคักแล้วนั่งกิน
แม่น แม่น
ก้มหกลงโลด มัน
เอาคนเขาสิ เขาตายนี่เป็นแนวนี้บ่จ๊ะ
ไปซื่อ
เออ ย่านเต๊าใหญ่บ่ก็มี
สิแม่นบ่จ๊ะ
การตั้งทรงแล้วขึ้น ตั้งทรงขึ้นแฮงก็มืดหูลายตาคือว่า คุณแม่ก็มีก็สิมานำผัวอีก <laughs> เฮาก็สิมาจอบเพิ่น เพิ่นฟื้นแล้วพี่น้อง เพิ่นสิไปหาหมอ แล้วเฮาก็สิเอาอันฮาวอันนั้นกับเจียนจกแล้วมาไว้ในทางออกนะ สิไปไว้ลำมันว่าพ่อต้าถ่าคองแล้วปานนี้ไปอยู่ไสเด้ เราสิว่าแล้ว
ไปไว้ไสลำมัน โอ้ย
สวน ไว้อยู่สวนแน่ ไว้อยู่นาพ่อก็มีแน่ว่ะ
เบิ่งโทรหาแม่
ตักน้ำหดก่อน
เด้ ผัวลาวผู้อัน ผัวลาวผู้อันหาเมียนั่นมาแต่เต๊า <laughs> แต่อยากเป็นลมลาวอ่ะ เผื่อฮอดพี้สองเทื่อเซาบ่
ว้าย เป็นบ่ได้ฮอดได้พี้ได้ ฟื้นอยู่หั่นได้
บ่
เออ ฟื้นอยู่หั่น อยู่บ่อนนั้นค่านั่นแหละ เพราะเนี่ยเป็นอยู่พุ้น เป็นเมือเอาข่อยแน่ว่า เออ ก็ไปช่วงยังบ่ทันนี่ ไผอุ้มเมียบ่เคยอุ้ม เออ ก็บ่ย่อได้ก็บ่ขึ้น แก่เอาได้นะกัน จะว่าจะมาเถียงนะ บัดมาฮอดนี่แล้ว เบิดปัญญาเลย โอ้ย พระทุกคนเลย ກະໄປໄດ້ອັນນັ້ນແຫຼະ ບົວນັ້ນແຫຼະມາ ລູກຕັກນ້ຳມາຖອກ ນ້ຳເຢັນຈ້ອຍ ໂອ້ຍ ຕົວມີແຮງ ຖອກຢູ່ບ່ອນທ້ອງນີ້ພື້ນແຄ່ນີ້ ບາດເອົາອີກ ບາດທ້ອງຖອກຈະໜ້າຈະໄດ້ລູບ ບາດຖອກຈະກໍໄດ້ຈະລູບ ມັນກໍແຮງເລີຍ.
ນ້ຳດັງຕາຍຊ້ຳເລີຍ.
ມັນຂຶ້ນບໍ່ທັນເນາະ ຄົນເຮີມ.
ເອີ ແມ່ນ ມັນເຮີມ
ເລີຍ.
ໂລດ ພັກເອົາໂລດ.
ໄມ່ ມັນເຮີມເດ້ ຂ້ອຍນະ ພະຈະເກີດນີ້ ຂ້ອຍອາຍຸຂ້ອຍ 50 ປາຍປີແລ້ວ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍຂະມັງແນວນີ້. ເຈົ້າຊິຍົກປືນອາກາດຍິງຈະບໍ່ ຂ້ອຍຍັງນັ່ງເສີຍເດ້ ບໍ່ໄປຕີສັດຕູແຕ່ເກົ່າກໍໄດ້ເດ້. ບໍ່ຕ້ອງຍິງມັນ ລຸງຊິທ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງຊົນ ລູກປືນເຂົາກ່ອນ. ຈົນມັນເບິດລູກປືນມາຫັ້ນ ເຂົາຈະຄ່ອຍຍິງອັນຫຼັງມັນ ລາວວ່າ. ຫັ້ນ ເຂົາວ່າ ຈົນເຮົາຍິງດູແລແລ້ວ ເຂົາເຫັນໝໍຢູ່ແລ້ວ ເຂົາຮຽກມັນເຈົ້າຕາຍກ່ອນເດ້ແມ່ເອີຍ ລາວວ່າ. ແມ່ນຂອງລາວ ເຂົາວ່າ.
ກໍຍັງບໍ່ຂະມັງປານນີ້ລາວວ່າ.
ອັນນີ້ວ່າເຂົາບໍ່ຂະມັງ.
ຂະໜາດລູກປືນຍັງບໍ່ຂະມັງ. ບາດເມຍເປັນລົມແລ້ວຂະມັງແຮງຈົນນັ້ນ
ໂອ້ຍ
ບໍ່ຈັກແນວຊິເຮັດ.
ຈົນບໍ່ຈັກແນວເວົ້ານະ. ໂອ້ຍ ວ່າຄັນໄປຕາຍເລີຍນີ້ ສອງຄົນນີ້ຢູ່ເອື້ອຍນ້ອງໄປວ່າກູນີ້ ບັດແຮງແນວນີ້ວ່າກູນີ້ຂ້າລູກຕີເມຍຕາຍໂລດ. ວ່າບໍ່ໄດ້ແລ້ວຂ້ອຍນະ.
ແມ່ນ.
ເອີ ເຂົາບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງດອກ ໝໍນັ້ນນະ ຜີເອົາເມຍໄປຂ້າແລ້ວ. ໂອ້ຍ ໄປມາບໍ່ນະ ຂ້ອຍເມື່ອຍກໍຕາຍບັດນີ້.
ຕາຍບັດນີ້.
ເຫັນວ່າຄົນແນວນີ້ມັນກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍຊິບໍ່ຄິດເນາະ. ແນວນັ້ນດອກ. ໂອ້ຍ ກໍວ່າຕາຍ.
ເອີ ຫາມາບໍ່ຮອດ.
ຂ້ອຍແລ້ວຢູ່ປາກເຕົາ ຈົກອອກມາຢູ່ ເອົາອອກມາ ບາດນີ້ເລີຍເອົາສຽມ ເມຍນັ່ງຢູ່ພີ້ໃດພີ້. ຈັກຂ້ອຍຍັງເມື່ອຍວະ ເປັນ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເປັນຈັກເທື່ອໃດ ບໍ່ເຄີຍເຫັນເລີຍເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຊິເຄີຍມາຢູ່ກັນ 20 ປີ ມັນຊິເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ.
ມັນເປັນເທື່ອແລກໄດ້.
ເອີ
ເປັນໄດ້ແມ່ຫຳບໍ່? ໂອ້ຍ ຂ້ອຍແຄ່ ຂ້ອຍເມື່ອຍວ່າ ວ່າເມື່ອຍ ມາເອົາຈູບມັນກໍບໍ່ທັນ ຄັນຈູບບໍ່ທັນກໍໄປລົ້ມຕິງຈັ່ງໃດ ບໍ່ທັນເພິ່ນນັ່ງຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ
ຄັນແມ່ນວ່າພໍ່ແພດບໍ່ໂຊມ ເຮົາຈະວ່າເຮົາຊິລົ້ມໃສ່ໄມ້ບໍ່ຈັກ.
ຈະໄປຈົນບໍ່ໃສ່ນ້ຳນະ ເຫັນພໍ່ຂ້ອຍນັ້ນຕາຍເລີຍແມ່ຫຳເອີຍ ປະເພດລົ້ມ ເປັນລົມ ມັນວິນເປັນວິນນີ້.
ເອີ
ຕາຍເລີຍ.
ຖ້າມັນໃກ້ນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ຄັນໃກ້ນ້ຳຊັກລົງນ້ຳແຫ້ງກໍແລ້ວເລີຍ ຄັກແລ້ວ.
ຈົມເມຍກໍບໍ່ໄດ້.
ເອີ ໂອ້ຍ ເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນງ່າຍ ໄປຫາເມຍຫາສາຍບໍ່ແມ່ນງ່າຍ.
ເອີ ໄປຫາເມຍຫາສາຍລາວບໍ່ໄດ້ງ່າຍ.
ເອົາໄປຫາເບິ່ງຢູ່ ບໍ່ວ່າໝູ່ວ່າ ປະລູກປະເມຍ ຊິໄປປະແນວໃດ ເຮົາວ່າ ຢ້ານແຕ່ເຂົາປະເຮົາຢູ່ ຊິໄປຫາງ່າຍຊິບໍ່ ບໍ່ມີເງິນມີຄຳແຕ່ງແປງ ເຂົາຊິເອົາຫົວເຈົ້າບໍ່ ຈຸມາໄດ້ ຈຸບໍ່ເມຍກໍໄດ້ເນາະ. ປານຫາງ່າຍ ຄັນມີຜູ້ມັກກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ
ເຂົາເອົາເຈົ້າຈຸບໍ່ ກະເທີນມາໄດ້ ເກີດຊາດດຽວນັ້ນກໍຢູ່ໄປນຳກັນຊາ. ຮັກແພງກັນໄປໄດ້ ຊ່ຳແພງຊ່ຳແພງໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ໄປກໍໄດ້. ເກີນໄດ້ກໍ
ແພງກໍແພງໄດ້
ກູຢູ່ກູກໍມັນກໍບໍ່ຕ້ອງມ່ວນເນາະ ສົມມຸດວ່າແພງຊ່ຳແພງພາສາບ້ານເຮົານີ້ແລ້ວ ອັນນີ້ ໂອ້
ເອີ ຂະມັງແຮງຈົນບໍ່ຈັກແນວເຮັດເນາະ ເອົານ້ຳຫົດເອົາເທົ່ານັ້ນແຫຼະບໍ.
ເອີ ຄືເຫັນແຕ່ບໍ່ວ່ານ້ຳ ໃສ່ນ້ຳເທົ່ານັ້ນນີ້ ເຈົ້າ
ໄດ້ມີແຮງມາໄດ້.
ນ້ຳມັນໄປກິນບົວຂາວໆ ບົວນັ້ນເດ້ ບົວປ້ານັ້ນ ບົວປ້ານັ້ນນະ.
ໃຫ້ແຕ່ໝໍແຊ່ນ້ຳພຸຍໄວ້ ແຕ່ເກົ່າເພິ່ນແຊ່ນ້ຳພຸຍໄວ້.
ອັນນັ້ນໃດ ຂອງແມ່ ໂອ້ຍ ມາ ພຸຍກໍພຸຍງາມເລີຍໄດ້ເມຍກໍໄດ້.
ບໍ່ ເຮົາຕົກໃຈແຮງບໍ່
ຜົວເມຍເຮົາງາມເລີຍແລ້ວ ເອົາກໍເວົ້າໃຫ້ຫົວເລີຍເດ້ບາດນີ້ ເມຍເຮົາງາມເລີຍແລ້ວລາວ.
ເຂົາໃຫ້ສີດ.
ເພິ່ນຊິໄປກວດເບິ່ງສຸຂະພາບພີ່ນ້ອງ ຢ້ານຕັ້ງຊົງໄປສັງຫັ້ນແຫຼະ ຄວາມດອກຄວາມດັນຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຊິໄປຫາໝໍພີ່ນ້ອງ ກວດສຸຂະພາບ ໃນຜົວເພິ່ນ ເມຍນ່ະຄືເບິ່ງເມຍເດ້ ຄືນາງຟ້ານີ້ ປານນ່ະຊິໃຫ້ລາວປາເມຍລາວ ລາວກໍບໍ່ປາແລ້ວ. ເອີ ບໍ່ປາແລ້ວລາວ.
ເມຍປາແລ້ວກໍຈຳເປັນແມ່ນບໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ປາ ໄປກໍບໍ່ບອກເຮົາເດ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍຊິໄປຫຍັງ
ສັງທອງເງາະປ່າລາວວ່າ ເມຍນັ້ນເພິ່ນເວີນຢູ່ ໃຫຍ່ລາວປາ ລາວກໍບໍ່ປາຄືລາວວ່າແຫຼະ. ລາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີ. ເພິ່ນຊິໄປຫາໝໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປກວດແລ້ວເປັນລົມຄາເຕົາ <laughs> ຈົນບໍ່ໄດ້ເປົ່ານ້ຳ ເອົາບົວຫົດເອົາ <laughs> ເຫີມແຮງລາວອ່ະ.